ไหม้หมดแล้วครับ ตอนนี้ ลามแล้ว ลามลงมาข้างล่างแล้วครับ ลามลงมาข้างล่างหมดแล้ว ฮะ
หลักฐานนี้ออกไหม
ฮะ
หลักฐานนี้ออกมาเพื่อความปลอดภัย
เอา
ว่าดีกว่าไหม
ต้องเอาออกนะต้องเอาออก
เราไม่รู้เพราะว่าถ้าไม่มีคนก็อาจจะมาก็ได้
นี่ออฟฟิศเราออฟฟิศเรา เสีย เสียเท้าเวเท้าบีเท้า เท้าเท้าเท้า เท้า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  เท้า โอ้โห ไฟไหม้หมดแล้ว ไฟไหม้หมดแล้ว ลามลงมาแล้วครับ ลามลงมาใกล้ๆแล้วครับ โอ้ ทางนี้ก็ลามลงมา ใกล้ๆตรงนี้ นะครับ เริ่มลามลงมาเรื่อยๆแล้วครับ